สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับหลังจากที่น้องไทยหรือว่าน้องปณิธานพฤกษาเกษมสุขนะครับลูกชายของคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขที่ได้มีการอดอาหารประท้วงเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะให้ศาลนั้นได้พิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวคุณพ่อของเขาแต่ว่าก็ต้องประสบกับความล้มเหลวนะครับถึงวันนี้ก็มีภรรยาของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการอดอาหารประท้วงต่อเนื่องกันมาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาของ อากงหรือว่าภรรยาของคุณสุรชัยแซ่ด่านก็ตามนะครับนอกจากนั้นก็มีประชาชนมีพระภิกษุที่ออกมาเคลื่อนไหวในการอดอาหารเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิการประกันตนเพราะว่ามองว่าสิทธิการประกันตนนั้นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานและหมายถึงเรื่องของมนุษยธรรมด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่หน้าศาลอาญาที่รัชดานะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับท่านเหล่านี้ในการอดอาหารเพื่อ เรียกร้องเรื่องของสิทธิประกันตนเพราะมองว่านี่คือพื้นฐานสำคัญของสิทธิของมนุษย์ด้วยเหมือนกันนะครับท่านแรกนะครับคุณรสมาลินหรือป้าอุนะครับเป็นภรรยาของอากงครับ ท่านถัดมาครับ คุณปราณีด่านวัฒนานุสรณ์หรือว่าพี่น้อยนะครับเป็นภรรยาของอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านครับ ท่านถัดมานะครับคุณอุดมศักดิ์ลุนริลานะครับจากจังหวัดมุกดาหารครับ และมีพระสงฆ์ร่วมด้วยอีกหนึ่งรูปนะครับพระสุรชัยคุ้มวงนะครับจากวัดหนองคูจังหวัดสระแก้วครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็คงจะ เริ่มจากป้าอุนะครับซึ่งเป็นภรรยาของลุงอากงนะครับ นี่คืออดมาอดอาหารมากี่วันแล้วฮะ
ก็ ดิฉันอดเมื่อวันจันทร์
เมื่อวันจันทร์
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้คือผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีเช้านี้ก็คืออดหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสองนาทีค่ะ
อ๋อ หนึ่งร้อยสิบสองนาทีก็ผ่านไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะจะเห็นว่าการใช้วิธีการอดอาหารเนี่ย สิ่งที่น้องไทยที่ได้ทำมาแล้วหนึ่งร้อยสิบสองชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะให้ได้มีการพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราว การที่ต้องใช้วิธีการนี้อีกครั้งจะมีผล
ก
ในด้านไหนอ็ย่างไรครับ
ก็มันก็เป็นวิธีการที่ซ้ำซ้อนค่ะเข้าใจ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเชิงสัญลักษณ์
ครับ
เป็น อยากให้มองภาพรวมว่าทุกๆคนช่วยกัน เพื่อให้นักโทษที่โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ได้มีสิทธิประกันตัวทุกๆคน
ครับ ครับอย่างพี่น้อยครับซึ่งเป็นภรรยาของอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านแล้วครับตอนนี้ได้มีการอดอาหารมากี่วันแล้วครับ
เพิ่งเริ่มอดเมื่อเช้าวันนี้ค่ะเมื่อ
อ๋อนี่คือครั้งที่สองเหรอฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นกี่ครั้งแล้วที่อดเนี่ย
ครั้งครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับอ่าเช้าวันนี้แล้วก็
ค่ะ จนถึงพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าก็จะจะหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างที่ว่าก็คือว่าจะได้ผลเลยครับอดอาหารเพราะว่าดูเหมือนว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ผลถ้าจะว่าไปแล้ว
ค่ะ
หรือว่ามองว่ามีความหวังอย่างไรกับการต้องอดอาหารแบบนี้หรือต้องการจะจะส่งสัญญาณหรือว่าส่งสารอะไรไปกับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ
ก็คิดว่า เราเป็นการใช้สิทธิขั้นพื้นฐานส่วนตัวใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อคิดว่า เอ่อการเรียกร้องอย่างนี้เราไม่ได้ไปกดดันศาลเราขอความเมตตาจากศาลแล้วก็ สิทธิการประกันตัวนี้ก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานคือมนุษยธรรม
ครับ
ซึ่ง ผู้ถูกกล่าวหานี้ก็เป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาอยู่ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
แล้ว การที่จะแจ้งความนี้ก็ใครก็ได้สามารถแจ้งความได้ใช่ไหมคะ ซึ่งอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งหรือว่า ผู้ไม่ประสงค์ดีก็ได้
ครับ
เพราะเมื่อปีห้าหนึ่งนี้คุณสุรชัยก็ถูกคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่ขึ้นปราศัยที่เวทีข้างข้างทำเนียบ
ครับ
แต่ตอนนั้นนี่ได้สิทธิการประกันตัวชั่วคราว
อืม
สามารถออกมาหาพยานหลักฐานได้
ครับ
แล้วก็สืบพยานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกฟ้องค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ แต่คราวนี้ไม่ได้รับการพิจารณา
เออครับ
ค่ะ ให้ประกันตัว
เราได้ได้ขอขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปไหมครับขอไปกี่ครั้งแล้วครับในส่วนของอาจารย์
ขอไปห้าครั้งค่ะ
ห้าครั้ง
ค่ะ
คำยืนยันของศาลส่วนใหญ่ออกมาจะบอกว่ายังไงครับที่ไม่ให้มีการประกันตัว
ก็จะบอกว่า อ่า โทษคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนี่เป็นถือว่าเป็นโทษสูงกลัวหลบหนี
โทษสูง อ่าฮะ
และถ้าหากว่าได้ประกันตัวชั่วคราวออกมาก่อนที่จะได้พิจารณาตัดสินเด็ดขาดนี่ก็อาจจะทำให้เกิดการปั่นป่วนในบ้านเมืองได้ค่ะ
อ๋อครับตอนนี้ตอนนี้อาจารย์สุรชัยติดคุกอยู่กี่ปีเต็มๆแล้วใช่ไหม
ค่ะ ห้าปีเต็มๆค่ะวันนี้ก็ครบรอบปีค่ะ
ปีเต็มๆแล้ว ครบรอบหนึ่งปีพอดีครับของของอากงแล้วครับของคุณลุงอากงได้ได้มีการขอขอมีการขอประกันตัวไปกี่ครั้งครับ
ค่ะ
อ๋อ ห้าครั้งครั้งนี้ค่ะ
ห้าครั้งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คำคำอธิบายของศาลก็คือว่ายังไงครับการที่มีไม่มีการ
ที่ สี่ครั้งที่ไม่ได้คือให้คำอธิบายของศาลคือสะเทือนขวัญประชาชนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ครั้งที่ห้านี่ยังไม่ทราบค่ะ
คุณอุดมศักดิ์ล่ะครับ ตัดสินใจอย่างไรครับถึงมาร่วมอดอาหารครั้งนี้ด้วยมองอย่างไร
รวมนี้ก็น้องชายเขาก็อยู่ในคุกนะครับ
เป็นอะไรนะฮะ
อยู่ในคุกนะ อยู่ในคุกที่ที่ที่บางเขนนะฮะ
น้อง
ครับผมน้องชายครับติดคดีครับผมวางเพลิงและเผาครับ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อน้องชาย วางเพลิงและเผาที่ไหนครับ
ที่มุกดาหารนะฮะ
อ๋อ
ศาลากลางนะฮะ
อ๋อที่ศาลากลาง
ครับผม
ก็เลยยังประกันตัวไม่ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ยังครับยัง
อ๋อก็เลยมา
มีอยู่สิบสามคนนะ
ครับ
ครับผม
ก็เลยมาอดอาหารเพื่อขอให้
ครับผม ขอครับ
ศาลพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวน้องชายที่อยู่ในคุกตอนนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมครับ ครับผม
อ่าฮะคิดว่าจะได้ผลเหรอครับเพราะว่า
ก็ลองลองเสี่ยงดูนะฮะ
ลองเสี่ยงดู
ครับผม
อ๋อครับแล้วตอนนี้น้องชายติดอยู่กี่ปีแล้วครับ
ก็ เพิ่งเพิ่งติดไปเก้าเก้าเดือนแล้วก็เข้าอีก
เข้าอีกแล้วฮะ
ประมาณปีหนึ่งแล้วเนี่ย
อ๋อครับไปที่ทางพระคุณเจ้าบ้างนะครับตัดสินใจอย่างไรถึงร่วมด้วยในการมาอดอาหารเพื่อขอสิทธิประกันตัวแบบนี้ครับ
อ๋ออาตมาก็ดูทีวีอยู่ทุกวันทุกวันเนาะ ไปเห็น เหตุการณ์แบบนี้ก็อาตมาก็มีสงสารญาติโยมอะ อาตมาทนไม่ได้เห็นเอ๊ะความยุติธรรมบ้านเรามันไปไหนกันหมดนะ ยกโยมญาติโยมเดือดร้อนแล้วพระจะมานั่งเป็นสุขอยู่มันก็ยังไงยังไงอยู่
แต่ว่าอันนี้ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของ
อาตมา
มันเป็นเรื่องของทางโลกใช่ไหมครับแต่นี้
ใช่อาตมาเข้าใจเรื่องของทางโลก
อ่า
แต่ทีนี้ญาติโยมก็เดือดร้อนน่ะ อาตมาบอกทน ลมทนไม่ได้อ่ะ อาตมาเข้าใจอยู่ว่าทางโลกทางโลกก็ทางธรรมถ้าโลกทางธรรมย่อมเกี่ยวนะโยมนะ ถ้าไม่มีโยมพระอยู่ไม่ได้นะ
ตอนนี้ตอนนี้อดอาหารมากี่วันแล้วฮะอาจารย์
สี่วันเข้าวันที่ห้าแล้ว
สี่วันแล้วจะต้องอดไปอีกกี่วันฮะ
ก็คิด จิตใจอาตมาตั้งใจไปเรื่อยๆยังไม่มีลิมิตไม่มีกำหนด
ครับมองอย่างไรกับการสิทธิการขอประกันตนในคดีหมิ่นสถาบันครับ
นี่นี่นี่แหละเข้าจุด
ดู
ความอยุติธรรมนะบ้านเมืองเรามันไม่มีนี่แหละอาตมาถึงต้องออกมาเนี่ย
ครับ
คดีอย่างนี้ไม่ใช่คดีใหญ่โตนะอาตมาคิดว่านะ
แต่เป็นเรื่องที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ในมุมมอง
อาตมาคิดว่าไม่ใช่เรื่องความมั่นคงของชาติอาตมาคิดเป็นส่วนบุคคลไปนะความคิดของอาตมานะผิดถูกอาตมาไม่รู้นะ
ครับ อ่าฮะ
อาตมาคิดของอาตมาอย่างนี้
แต่ว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลสำคัญสูงสุดของประเทศ
ใช่สูงสุดอาตมาเข้าใจอาตมาก็เคารพ
ใช่ครับ
อาตมาก็รักนะแต่อาตมาคิดว่าโทษมันหนักเกินไป
อ่าฮะ อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งการขอประกันตัวหน้าศาลน่ะที่อาตมามาเนี่ยจุดประสงค์คือมาขอบิณฑบาตกับศาลขออะไรให้เห็นใจผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักโทษการเมืองหรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยให้เขาประกันตัวเหอะเขาไปหาลูกหาเมียเขาหาพ่อแม่ครอบครัวของเขาจะเป็นกุศลแก่ศาลอย่างสูงที่สุดเลยเจริญพร
อ๋อ ครับครับอย่างพี่น้อยครับจริงๆแล้วเนี่ยในครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมศาลให้ประกันตนได้แต่ตอนนี้พอพอมาในยุคนี้ทำไมดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะพิจารณากันกันไม่ให้ประกันตนทั้งๆที่ว่าครั้งที่แล้วอาจารย์สุรชัยก็โดนมาคล้ายๆกันใช่ไหมครับ อ่าปีห้าหนึ่งยังให้ประกันตัวมาได้และมาต่อสู้ได้ แต่พอมาปีห้าสามห้าสี่เกิดอะไรขึ้นถึงไม่ยอมให้ประกันตัวมันมันมีอะไรกันไหมครับหรือมัน
น่าจะเกี่ยวกับ อ่าการ ถูกสลาย แล้วก็มีมวลชนเสียชีวิตและบาดเจ็บล้มตายกันมาก เป็นไปได้ไหมคะว่าปีห้าหนึ่งยังไม่มี ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นนี้ แล้วก็ประชาชนไม่ได้เข้ามาร่วมชุมนุมมากเท่ากับครั้งนี้ และทีนี้ มี ผู้ที่ว่าแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการนำเอาสถาบันมาแสวงหาผลประโยชน์และอำนาจ
มาใช้ในการสู้กันใช่มากกว่าใช่ไหมครับ
อ่าอ่าเอามาใช้ในการต่อสู้ทางการเมืองมาก
กำเมืองมากครับ
ขึ้นก็เลยอาจจะมีมาตรการ อ่าขั้นขั้นสูงขึ้น แล้วก็ถ้าหากว่ายอมให้ประกันตัวก็อาจจะเป็นเยี่ยงอย่างหรือเปล่าค่ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าความความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมนี้มันก็ เปลี่ยนแปลงไปได้ในแต่ละยุคในแต่ละสมัยอย่างนั้นแหละฮะ
ก็คงแล้วแต่ ศาลจะพิจารณาค่ะค่ะอยู่ในดุลพินิจของศาลด้วยเพราะว่าอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่ดุลพินิจค่ะ กลัวว่าถ้าให้ประกันตัวออกมาแล้วที่ยังไม่ได้ตัดสินเด็ดขาดนะเพราะว่า กลัวจะหลบหนีหรือมีโทษสูงแล้วก็กลัวว่าให้ประกันตัวออกมาแล้วอาจจะเกิด
ความวุ่นวายขึ้น
ทำให้บ้านเมือง อ่าวุ่นวายปั่นป่วนได้
ครับ อย่างอย่างอย่างคุณลุงอากงเนี่ยที่ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าก็เหมือนกันนะฮะก็คือบอกว่าอาจจะหลบหนีอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นต่ออะไรต่างๆเนี่ย
ก็คล้ายๆแบบ
ถ้า ในฐานะเป็นภรรยาเนี่ยคิดว่าถ้าให้ประกันตัวมาแล้วเนี่ย คุณลุงจะจะหลบหนีไหมครับ <laughs> จะหนีไปไหนยังไง
ไม่ค่ะ
นะฮะ
เชื่อเชื่อมั่นว่าแกไม่หลบหนีละค่ะ เพราะว่าแกก็เป็นผู้บริสุทธิ์ก็ต้อง คอยอยู่ค่ะค่ะค่ะ
หาทางต่อสู้
แกไม่หลบหนีแน่นอนค่ะ
คือการการให้ประกันตัวออกมาเนี่ยแล้วเรายืนยันว่าไม่หลบหนีเนี่ย มันจะเป็นผล ในทางการสู้คดีอย่างไรครับหรือเป็นผลดี ต่อต่อผู้ตกเป็นผู้ต้องหาอย่างไรในการต่อสู้ทางการทางคดีครับ
คือถ้าหากว่าได้สิทธิการประกันตัวใช่ไหมคะก็จะได้ออกมา อ่าหาพยานหลักฐานเพื่อที่จะแก้ต่างให้กับตัวเอง เพราะว่าถ้าหากตัวเองบริสุทธิ์ใจแล้วก็ย่อมไม่มีหลักฐานที่จะทำให้ตัวเองผิดได้ใช่ไหมคะแต่นี่ไม่มีโอกาสเลย ก็เลย สู้ไปก็นานค่ะก็ก็จำยอมค่ะ แต่คุณสุรชัยก็ได้แถลงต่อศาลแล้วว่าที่ ที่ผ่านมานั้นเป็นการร้องขอเป็นการวิจารณ์เชิง แสดงความบริสุทธิ์ใจและ อ่า อยากจะให้บ้านเมืองนี้ ได้ประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องมีการเกิดความรุนแรงหรือสูญเสียค่ะ
อย่างน้องชายของคุณคุณอุดมศักดิ์เนี่ย ก็คือเป็นผู้ต้องหาว่าเผาศาลากลางใช่ไหมครับแล้วแล้วแล้วมีการ การให้ประกันตนนี่คือการขอประกันตนนี่คือเหตุผลเหมือนกันคือจะหลบหนีใช่ไหมคิดว่าออกมาแล้วจะหลบหนีไหม
ไม่ครับไม่ครับ
เหรอฮะ
เพราะผมก็มีอาชีพวิ่งสามล้อสกายแล็บนะครับ
ครับ
ครับผม ก็จ่ายงวดสามล้อเองก็ตายแล้ว
ครับ ถ้า ถ้า คือดูแล้วเนี่ยคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวบ้านทั้งนั้นเลยอ่ะ มองมองเรื่องนี้อย่างไรมันเป็นชาวบ้านคนตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้น อาจจะมีอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านแต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นก็เป็นคนอาจารย์ธรรมดาคนหนึ่งมองมองอย่างไรถึงว่าทำไมมาอยู่กับคนกลุ่มเหล่านี้ คดีแบบนี้
อาตมาไม่ได้คิดว่าใครเป็นใหญ่ใครเป็นโตใครเป็นคนรู้จักมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงอาตมาคิดว่าทุกคนเป็นมีความเป็นมนุษย์เท่ากันหมด ทุกคนมีความเป็นมนุษย์ต้องเสมอภาคกันหมด
อ่าเพราะงั้นการพิจารณาในทางกระบวนการยุติธรรมก็ต้องคำนึงถึงความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน
ต้องให้ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันโยม
อ่า
พระสงฆ์ก็ยังปกครองด้วยความเท่าเทียมกันเลย
ครับ
สงฆ์ทุกองค์มีศีลเท่ากันหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่มีใครเกินเป็นสองร้อยยี่สิบแปดไม่ได้ มนุษย์ทุกคนก็ต้องเท่าเทียมกัน
ครับครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามามาคุยกันต่อครับ รายการ Hot Topic วันนี้นะครับมาที่หน้าศาลอาญารัชดานะครับมาพูดคุยกับบรรดา ภรรยาของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับคดีในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือว่าคดีหมิ่นสถาบันนั่นเองนะครับซึ่งก็มีภรรยาของหลายท่านเหมือนกันนะครับที่ได้ออกมาอดอาหารเพื่อที่จะขอให้ศาลนั้นได้พิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีของอากงคดีของคุณสุรชัยแซ่ด่านคดีของอาจารย์สมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับพี่น้อยเองหลังจากอดอาหารแล้วซึ่งแน่นอน ถ้าจะว่าไปแล้วก็อาจจะไม่มีผลต่อการพิจารณาของศาลสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ สิ่งที่จะ สะท้อนหรือบอกต่อในเรื่องของการที่เป็นผู้ที่สามีหรือว่าครอบครัวต้องอยู่ในภาวะแบบนี้ต้องการเรียกร้องอะไรต่อครับ
ก็อยากจะเรียกร้องให้ทางกรมราชทัณฑ์พิจารณาย้ายนักโทษการเมืองไปไว้รวมกัน ให้หมดค่ะ ตอนนี้ก็ ก็ได้ไปแค่ชุดแรก สี่สิบ กว่าคน
แล้วชุดแรกที่ไปนี่เป็นข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไหมฮะ
เป็นคดีอื่น ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นคดีอาญาที่มีผลมาจากการถูกสลายค่ะหลังถูกสลาย
เป็นคดีทั่วไป แต่ว่า อ่าผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนจำปกติอยู่นะฮะ
อย่าง ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องหนึ่งเหมือนกัน
ก็อยากจะเรียกร้องให้ทางกรมราชทัณฑ์พิจารณาค่ะไปยังรัฐบาล
ไปยังรัฐบาล อ๋อ
ให้ย้ายนักโทษการเมืองซึ่งคดีหนึ่งสองก็ถือว่าเป็นนักโทษการเมืองด้วยอยากให้ใช้มาตรฐานเดียวกันค่ะ
ครับ
ให้ย้ายไปอยู่เพื่อที่มันมันมีความคิดเห็นแตกต่างทางการเมืองเท่านั้นไม่ได้เป็นคดีอาญาค่ะ ซึ่งเอาไปรวมกับนักโทษคดีอาญาต่างๆ อ่ะก็ก็มันไม่ได้แยกเป็นสัดส่วนไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นศักดิ์ศรีของนักโทษการเมือง
ฮะใช่ อย่างตอนนี้พี่น้อยเองได้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมอาจารย์สุรชัยบ่อยไหมครับไปแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ ที่ผ่านมาก็ไปเยี่ยมทุกวันนะคะ แต่ว่าช่วงที่เก้าเดือนผ่านมา อ่ะหลังจากคุณสุรชัยถูกเข้าไปเมื่อ เมื่อเก้าเดือนที่แล้วค่ะ ก็ปรากฏว่าทิ้งบ้านไว้ไม่มีคนอยู่ก็เอ่อปลวกปลวก
ก็เลยต้องไปดูแลบ้าน อ๋อปลวกขึ้นบ้านนะฮะ
อ่า ขึ้นบ้านเสียหายมากก็เลยต้องอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ที่ที่ไหนเนี่ยที่ที่กรุงเทพอ๋อนครศรีธรรมราชอ๋อ
ก็ไปจัดการซ่อมแซมแล้วก็หาคนมาเช่าเพราะว่าคิดว่าคุณสุรชัยจะได้ตัดสินวันที่ยี่สิบแปด
เรื่องบ้านอ๋อ ครับ ครับ
กุมภาพันธ์นี้ก็คิดว่าจะ
อ๋อฮะ
จะติดอยู่นาน ก็คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้ไปดูแล แล้วก็เลยต้องหารายได้ เพราะว่าได้รับผลกระทบ เพราะคุณสุรชัยนี่เป็นหัวหน้าครอบครัว รายได้หลักก็มาจากคุณสุรชัย ก็เลยต้องต้องมาอยู่เยี่ยมอีกนานค่ะ
ครับอ๋อแต่ว่าก็ยังมีบรรดามิตรสหายไปเยี่ยมอยู่บ่อยๆเหมือนกันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะก็มีบ้างค่ะ
ที่ที่เรือนจำ ครับครับ ป้าล่ะครับได้ไปเยี่ยมคุณลุงอากงบ่อยไหมฮะ
ก
แล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
็ อ่า อาทิตย์หนึ่งก็ ครั้งสองครั้งค่ะ
ครับ
หรือว่าบางครั้งก็ถึงสามครั้งถ้าจะเกิดอาการ
ครับ
ไม่สบายใจมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มีผลกระทบมากขึ้นไหมครับหลังจากที่ไปอยู่ในเรือนจำตอนนี้กี่เดือนแล้วนะฮะอยู่ที่นั่น
มากมากค่ะ ปีหนึ่งกับหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
ปีปีอะไรฮะ
หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วเหรอฮะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ครับมีมีอะไรอีกที่อยากที่จะ เคลื่อนไหวต่อนับจากนี้เพื่อที่จะให้มีการพิจารณาในเรื่องของการขอประกันตัวเนี่ยครับ
ไม่ไม่ไม่รู้จะไปทำอะไรเคลื่อนไหวเองได้หรอกค่ะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนเดียว ก็ก็ อยากจะขอวิงวอนมากกว่า ขอให้ ขอความยุติธรรมให้กับอากงได้ประกันตัวเท่านั้นเองค่ะ
ครับ ครับ จริงๆถ้าถามว่า ลุงอากงหรืออากงเป็นคนที่รักสถาบันแค่ไหนอย่างไรหรือมองสถาบันอย่างไร
อ๋อ อากงก็เป็นคนจงรักภักดีค่ะ
ครับ
รักสถาบันตั้งแต่เกิดมาก็รู้แต่ว่า รักสถาบันอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จะสะสม
ครับ
ก็สะสมพระบรมฉายาลักษณ์ไว้
ครับ
เยอะมากค่ะตั้งหลาย
แต่เหตุการณ์การส่ง เอส เอ็ม เอส นี่มันเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือยังไงฮะถ้าถ้ามองจากมุมของครอบครัวของอากง
ดิฉันไม่เชื่อว่า อากงจะทำได้ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าอากงเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ครับทางคุณอุดมศักดิ์แล้วครับ
ครับผม
น้องชายตอนนี้ก็แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะเป็นเรื่องคดีอาญาครับแต่ว่าการที่โดนลงโทษแบบนี้กระทบกับครอบครัวเยอะไหมครับ
อ๋อใช่ครับ อาญา ก็ก็เยอะเหมือนกันครับผม
มีมีการเข้ามาช่วยเหลือดูแลอะไรไหมครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นคดีที่ตัดสินแล้วเหรอฮะหรือไง
ก็เขาก็ตัดสินไปแล้วครับ
ตัดสินไปแล้วว่าจำคุก
ครับผม จำคุกยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีเหรอฮะ
สิบสามคนครับ
ทั้งหมดสิบสามคนใช่ไหมอ๋อแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้ามอง
ครับผม
แล้วถ้างั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไปแล้วศาลตัดสินไปแล้วเรื่องการเยียวยาก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าหลักเกณฑ์การเยียวยาก็คือว่ากรณีที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินถึงที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้ากรณีแบบนี้เราจะมีความหวังกับอะไรว่าสุดท้ายแล้วน้องชายจะอยู่ในคุกถึงยี่สิบปีเลยเหรอฮะ
ก็ก็มีเราขอให้ไอ้ไอ้ไอ้เขาเขาเขาจะมีไอ้อะไรครับอันอุทธรณ์นะครับอยู่ชั้นอุทธรณ์อยู่ครับผม
เราหวังอะไรฮะเรียก เรียกโทษ ศาลอุทธรณ์อยู่
ครับผม
ครับ ทางพระอาจารย์ล่ะครับมองมองเรื่องนี้อย่างไรคิดว่าการที่เราบอกว่าเราก็เป็นผู้ที่รักสถาบันเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ถูกข้อกล่าวหาในลักษณะนี้เนี่ย มันควรจะทำอย่างไรครับ
อาตมาว่านะ ผู้ใหญ่แต่ละคนเนี่ย เลิกลดละทิฐิ หันหน้าเข้ามาหากันอาตมาขอให้แค่ว่าให้เขาประกันตัวมีสิทธิ์ประกันตัวหน่อยแค่นั้นนะ
อืม อ๋อประกันตัวหน่อย
อ่า
เพราะจริงๆแล้วก็มีข้อเสนอว่าจริงๆแล้วผู้ถูกกล่าวหาแบบนี้ก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ใช่
จนกว่าศาลตัดสินถึงที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
ก็ยังก็ถือก็ยังไม่ตัดสินก็ถือว่าบริสุทธิ์อยู่ใช่ไหมโยม
อ๋อ
อาตมาคิดอย่างนี้นะอาตมาความรู้น้อยแต่ความคิดอาตมาคิดอย่างนี้
ครับ แต่ว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ถูกมองว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง และก็มีความมีโทษร้ายแรงมากโทษสูงมาก แล้วกระทบกับความมั่นคงสูงมากกระทบกับความรู้สึกของประชาชนก็สูงด้วย จึงทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
นี่นี่แหละอาตมาว่ามันกระทบทั้งสองฝ่ายอ่ะ กระทบหรืออันนี้มันกระทบหรือเปล่า อันนั้นกระทบหรือเปล่า พูดพูดแค่ไหนถึงมีการกระทบอาตมายังไม่รู้เลยเนี่ย แต่ทางทางสงฆ์เนี่ยโดนกระทบ เต็มที่สงฆ์ก็ทำใจ
ทางสงฆ์กระทบยังไงครับกรณี
โอ้โหสารพัดข่าวเห็นไหม
อ๋อกระทบในแง่กระทบในแง่ความรู้สึก
นั่นแหละก็ ไม่ไม่เห็นไม่เห็นมีมีใครมาแจ้งหมิ่นสงฆ์มั้งล่ะ
อ๋อ
สงฆ์ก็สถาบันหลักเหมือนกันเนี่ย
ครับอ่า
ใช่ป่ะ
ครับ
ไม่เห็นมีโทษเลย
เพราะมีคนวิจารณ์สถาบันสงฆ์กันแรงๆเหมือนกัน
ใช่นักข่าวแต่ละช่องโหว่าสงฆ์ชั่วสงฆ์เลวสงฆ์อย่างนี้ไม่น่าคบสงฆ์อย่างนี้ไม่ต้องเลี้ยงนั่นหมิ่นไหม อันมาอยากรู้เหมือนกันนะ
ก็เป็นสถาบันหลักเหมือนกันใช่ไหมศาสนา
อ่าแต่มันเท่ากันไหมกฎหมายเนี่ยความยุติธรรมเนี่ย
ครับแล้วเราเราจะใช้กิจกรรมนี้ไปยังไงต่อครับหลังจากนี้แล้วก็ หมด หมดนี้แล้วเราจะยังไงต่อครับก็คือว่า ก็กลับหรือยังไงฮะหรือว่าเรายื่นขอประกันใหม่หรือต้องไปเรียกร้องอะไรต่อ
สำหรับของคุณสุรชัยนี่คงจะไม่ยื่นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะตัดสินวันที่ยี่สิบแปดนี้แล้ว แต่ว่าการจะอดนี้ก็แล้วแต่ว่ามวลชนคนไหนที่อยากจะมาร่วมแสดงออก ซึ่งสิทธิขั้นพื้นฐานของตัวเอง เพื่อขอขอให้ศาลเมตตา เพราะว่า เราก็ไม่ทราบว่าจะไปทำอะไรได้ นอกจากว่าการทรมานตัวเอง เพื่อแสดงออกให้สังคมได้รับรู้ว่าเราอะขอความเป็นธรรมค่ะ
จะจะยังไงต่อครับจะต้องกลับมาอดอาหารอีกทีไหมครับถ้าสุดท้ายแล้วอากงอาจจะไม่ได้รับการพิจารณาประกันตัว
ก็อันนี้ดิฉันก็ต้องดูความเหมาะสมในหลาย ๆ เรื่องค่ะ
ครับ
อาจจะไม่ใช่อดอาหาร หรืออาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้ค่ะ ก็ต้องต้องดูความเหมาะสมแต่ละเรื่องค่ะ
ครับ แต่ว่าก็ก็ปล่อยให้เป็นดุลพินิจของศาลไปว่าจะยังไงแต่ว่าผลกระทบมันก็จะเกิดเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
แต่ก็
แล้วก็เรื่อง
ยังขอขอกราบวิงวอนเถอะค่ะ
ครับ
เพราะว่า อ่าอากง รู้สึกสุขภาพ แย่ทั้งใจทั้งกายอะค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้อาการ อาการที่เป็นอะไรนั่นมะเร็งเหรอฮะ ในปากเลยเหรอ ตอนนี้อาการเป็นยังไงฮะ
ผ่า เคยผ่ามาแล้ว แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเฝ้าเฝ้าระวังค่ะ
อ๋อเฝ้าระวัง แล้วมีอาการ
แต่ว่าด้านจิตใจแกนี่ แย่มากค่ะ
อย่างคุณอุดมศักดิ์เองเนี่ยในเมื่อน้องชายถูกตัดสินไปแล้วยี่สิบปีแล้วการมาอดอาหารแบบนี้มันได้มันจะส่งผลอะไรเมื่อศาลก็ตัดสินสุดท้ายไปแล้วใช่ไหมครับ
สุดท้ายแล้วก็เหลืออยู่อาญาครับ
ครับ อ๋อรอให้อาญาพิจารณาอีกทีเหรอฮะ
อยู่อยู่ชั้นอาญาอยู่ครับผม ครับ
อ๋อ สิทธิการประกันตนแน่นอนมันก็เป็นกระบวนการของทางศาลนะฮะฝ่ายการเมืองคงเข้ามาแทรกแซงอะไรไม่ได้แต่มันจะมีอะไรที่ทางฝ่ายการเมืองจะพอช่วยอะไรไหมครับเพราะเพราะจะว่าไปแล้วเนี่ย ใครจะว่ายังไงก็ตามแต่ว่า ประชารัฐบาลที่มาจากประชาชนที่ต้องการประชาธิปไตยก็คือรัฐบาลเพื่อไทยถูกไหมฮะเราอยากให้เขาช่วยอะไรยังไง
ก็อยากให้รัฐบาลสนับสนุน ความคิดเห็นทางวิชาการค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นคณะนิติราษฎร์เห็นช่องโหว่
ครับ
ของกฎหมาย มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยค่ะว่า อ่า ทำให้มีโทษสูงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ น่าจะมีการได้แก้ไขข้อบกพร่องเพื่อที่จะ ไม่ให้บุคคลนำไปใช้ ผลประโยชน์ อ่าโดยมิชอบค่ะใช้มาทางการเมืองเนี่ยค่ะ
ครับ
น่าจะแยกระหว่าง อ่าสถาบันกับทางการเมืองอ่ากฎหมายให้แยกออกไปแล้วก็สนับสนุนทางวิชาการ
แต่ว่า ครับ
เราเป็นแค่แสดงความคิดเห็นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็แก้ไขอะไรได้โดยที่ไม่กระทบความมั่นคงของสถาบันแต่จะเป็นการดีเป็นการป้องกันสถาบันไม่ให้เสื่อมเสียมากไปกว่านี้
ครับ แต่ดูรัฐบาลเพื่อไทยก็ปฏิเสธ
ค่ะ ปฏิเสธค่ะ
แนวทางของนิติราษฎร์มาโดยตลอด
ค่ะใช่
อันนี้จะรู้สึกยังไงครับ
เป็นการปฏิเสธนี่ถือว่าเป็นการ ปิดหนทางการแสดงออกของประชาชนในทางสร้างสรรค์มากกว่านะคะน่าจะสนับสนุนให้เขามีมีโอกาส ได้ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้มวลชนได้แสดงความเห็นได้มีหนทางมีช่องทางให้เขาได้ได้มีโอกาสช่วยช่วยรัฐบาลในการแก้ปัญหาเพื่อความปรองดองค่ะ
อย่างอย่างเพื่อไทยในตอนหาเสียงก็มีการหาเสียงเรียกร้องที่จะให้ประชาชนร่วมกันสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับแต่เมื่อเป็นมาเป็นรัฐบาลแล้ว
ค่ะ
มองว่าแนวทางนี้ก็คือแนวทางหนึ่งที่จะ ให้เกิดการเป็นประชาธิปไตยความเสมอกันความเท่าเทียมกันในเรื่องของสิทธิความเป็นมนุษย์แต่ดูเหมือนว่า
แต่นี้ก็มาเรียกร้องว่าอย่าอย่ามา
รัฐบาลกลับปฏิเสธ
อ่า ต่อสู้ทางการที่ว่าจะแก้ไข
อ่า
อ่าอยากให้เป็น เป็นสิ่งที่ว่าอย่าไปแตะต้อง แล้วความปรองดองมันก็จะไม่เกิดเพราะว่าจะยิ่งมีคนแสดงความคิดเห็นมากขึ้นแล้วก็จะมีการจับ แจ้งจับโดยที่ว่าใครก็ได้กล่าวหาซึ่งการแก้ไขก็แค่ว่าขอให้เป็นกลุ่มบุคคลหรือบุคคลที่มีหน้าที่โดยตรงพิจารณาการกรองให้ให้
ครับ ให้มีการฟ้องได้หรือไม่ได้ครับ
ให้ถ่องแท้ซะก่อนค่ะว่าอ่าได้พูดจริงหรือหรือว่ามีเจตนายังไง ค่ะให้ให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงไม่ใช่ใครก็ได้มากล่าวหาและโทษก็ควรจะมีการแก้ไขค่ะ
ครับ ป้าอุ๊มีคนมาให้กำลังใจเยอะไหมครับในแต่ละวัน
อ๋อ ก็ บางครั้งก็ มาก ค่ะ บางครั้งก็อย่างที่เห็นก็ไปมาเขาเขาก็ให้กำลังใจทุก
ครับ แล้วเรา
ๆ คนแหละค่ะ
ช่วงที่อดอาหารนี่ก็จะนอนที่นี่เลยเหรอฮะ
ค่ะ
กลางคืนก็นอนที่นี่ด้วยเหรออ๋อแล้วไม่มีใครมาต่อว่าอะไรไหมครับหรือมีคนผ่านไปผ่านมาเขาเขามองกันยังไงเขารู้สึกกันยังไง
เขาก็สงสัยเขาก็มาอ่านป้าย
อ๋อ
ค่ะมาอ่านป้าย
ครับ ครับทางพระอาจารย์คิดว่าสุดท้ายแล้วจะต้องอดอาหารไปถึงไหนครับเนี่ยเพราะว่าดูจะมีถ้าเกิดว่าความเคลื่อนไหวมันไม่ได้รับการตอบสนองจะยังไงต่อครับ
อาตมาคิดว่าการอดอาหารนี่ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายไม่ใช่วันสุดท้าย
ครับ
ต้องมีคนเจตนานี้มีอีกเยอะ มีต่อไป
ครับ
เพื่อเป็นแสงน้อยๆสักนิดให้ศาลนี่เมตตาอย่างดี เจริญพร
ครับเอาละครับวันนี้ก็คงให้กำลังใจนะครับในการที่จะสู้เพื่อสิทธิของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันต่อไปขอบพระคุณมากนะครับนมัสการพระอาจารย์ครับสวัสดีครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแขกรับเชิญทุกท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ